อะไรนะคะก้าว เมาผัวเรื่อยๆ เป็น สมาคมแม่บ้านอ่ะจ๊ะ อ่ะบุรุษเชิญ
ต้องไปจริงๆใช่ไหม
ต้องไปจริง
มาใหม่อยาก happy ก็ไปไปแล้ว
ๆอะไร
บ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกันครับผม
โอเค ถ่ายภาพสมาคมแม่บ้านไปนะคะถ่ายภาพ คือ โอเคโอเคโอเคพามาอยู่ที่ลูก ได้ หนูลูกอย่าเลือกผีเยอะ <laughs> และนี่นะคะสมาคมแม่บ้านด้ายแดงค่ะ
ขอบคุณครับ
part เนี้ยจะบอกว่าพี่นิวอ่ะขอมา อยากจะให้เมาแบบหนุ่มๆอาจจะเป็นตัวละครไงเมาแบบว่าสามีเราในละครในซีรีส์ที่ได้รับบทบาทอะไรแบบนี้
ในละครใช่ไหม
ในซีรีส์
เพราะชีวิตจริงผมเป็นสามีครับ
การแสดงอ่ะเนอะลูกเนาะแม้ว่าในชีวิตจริงหนูบอกว่าหนูจะเป็นสามีแต่ว่าในเรื่องเรารับบทอะไรแบบนี้งั้นสามตัวนางด้านหน้าที่เราคุยกันแซมมี่เราก็พายอาช่วยเมากันด้วยเพราะว่าเราได้เห็นเบื้องหลังแล้วก็อยู่ในฉากด้วยใช่ไหม อ่ะแต่ละคู่คิดว่าถ้าสมมุติว่าสามีเราหรือคนที่เป็น ในตัวซีรีส์อย่างนั้นน่ะมาอยู่ในชีวิตจริงคุณคิดว่า เราในภรรยาจะปวดหัวแค่ไหน เริ่มจากพี่เอิร์ธก่อน
เริ่มจากฟุกก่อนได้ไหมครับ
<laughs> โบยเหรอคะอ่ะพี่ฟูก่อน
ถ้าสมมติว่าพี่ดินแบบเป็นมีชีวิตจริงขึ้นมาใช่ไหมครับ
มีชีวิตจริงแล้วเราเป็นภรรยาจริงๆสมมุติ
โอ้คงสุขสบายอะครับผม
ไม่ใช่ไหมสามี
เอา
ว่าไงนะ Happy Life
เออ
ใช่ไหมใช่ไหม
ใช่เพราะว่าพี่ดีนเขาก็จะเป็นคนที่แบบคอย take care คอยแบบเขาเรียกว่า โอ้น้องพามอ่ะเออเรารู้สึกว่าแบบถ้าพี่ดีน
จริงๆคือ
งั้นพี่ถาม
ครับ
เราในฐานะแบบว่าที่เล่นเราได้อ่านบทเราได้ทำความเข้าใจตัวละครคิดว่าตัวละครของเราภรรยาแบบเราเนี่ยปฏิบัติแบบสามีได้ดีแค่ไหนคะลูก
ก็ทำกับข้าวเป็น ดูแลทุกอย่างอะครับก็ทำ ถ้าสมมติว่า น้องพามมีชีวิตจริงเพราะว่าน้องพามคงเป็นคนที่แบบ perfect มากๆเลย
แล้วเราเป็นไหมถ้าสมมติอันนี้ไม่ใช่ตัวละครเรา
ก็ถ้าถามว่าเป็นไหมมันก็จะไม่ได้เหมือนแบบ100%แต่ว่ามันก็มีนิดนึงแต่ว่าเราก็จะเป็นคนที่แบบซุ่มซ่ามเป็นคนที่ไม่ค่อยระวังอะไรอย่างนี้เท่าไหร่ครับผม
งั้นย้ายมาบ้านนี้บ้าง แม้ว่าบ้านเราในละครในซีรีส์ของเรา จะดูหดหู่หดหู่แต่ว่าความเรานี้ก็หวานเช่นเดียวกัน คู่เราเป็นอย่างไรบ้าง
ขอแทรกนิดนึงเขาติดคู่เมื่อกี้
เอา
ยังไง
ติดอะไรอีกอะ
บอกเขาไป
อ่ะเมียเมากัน
ในชีวิตจริงบอกเขาไปว่าเราทำไส้อั่วอร่อย
โอ้โห
คืออะไร
ไม่ไง
ไม่พวกมีคุกพวก cooking ไงที่ขายไส้อั่ว
เอา
แต่เพื่อนก็ไม่ได้ชิมนะผู้ชายได้ชิมหมด
อ๋อ
งงไปหมด
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันหลังเวที
พี่โอมได้กินกี่อันแล้วเอางี้
เอออย่าไปนับเถอะ
กี่โหล
ขยี้เก่งนะเราเนี่ย
แขนมันไม่ได้กินสักที
ระวังของเราอ่ะจะโดนเขาขยี้คืนเป็นยังไงบ้างคะสมาคมภริยาของเรา
เออ
คิดว่าเราปฏิบัติสามีได้ดีแค่ไหน
ไม่ได้เรื่องเลยถ้าในเรื่องก็คือไม่ได้เลย
เออถ้าในเรื่องในเรื่องในเรื่อง
ในเรื่องไม่ได้เลยทำไข่เจียวก็คือไม่
เออ
ให้แม่ช่วยทำอู้ทำไม่เป็นเลย
อ๋อสามีบอกว่าแล้วชีวิตจริง
ชีวิตจริงก็ไม่
ไม่ได้เลยทำไม่ได้
ต่างยังไง
อ่ะงั้นให้เมาคุณสามีนิดนึงว่าคุณสามีตัวละครนี้เป็นอย่างไร คิดว่าหุยสามีเราดีงามยังไงอวดสักเล็กน้อย
คืออย่างน้องอินพี่กรณ์ดีไม่ดีไม่รู้แต่น้องอินอยากได้มากรู้แค่นี้
งั้น มีเพื่อนๆอยู่นะตรงนี้ถือว่าเป็นบทเรียนนิดนึง เราใช้มารยาอะไรบ้างคะ
คือไม่ยากเลยนะจริงๆก็แค่เดินผ่านแล้วก็ถามชื่อเขา
ยังไงคะ อ่ะอันนั้นในละครเราคงได้ดูแล้วในซีรีส์ได้ดูแล้ว
อันนั้น
ในชีวิตจริงสิคะ
โอ้โหในชีวิตจริงก็คือ
ทำยังไง ถกถกถกกัน <laughs> แม่คุณแม่แม่เตรียมไม้เรียวไว้นะคะ คุณแม่แม่เตรียมไม้เรียวไว้นะคะ ลองทำให้น้องดูหน่อย simple
ไม่ชีวิตจริงเราเรียบร้อยไง
อ๋อ
ใช่ ก็คือเลยไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่
อืม น้องเชื่อ ขอบคุณ งานอีกอ่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะจะปล่อยผ่านไปจริงๆเหรอคะ
มีอะไรจะมี
ที่บอกว่าเรียบร้อย
ยังไงจะมี
อย่าไปบอกเขา
ดูอึดอัดมากเลยอ่ะ
หยุดหยุดให้พี่แซมไม่พูด
มันไม่ใช่เรื่องจริงใช่ไหมพี่อาจจะไม่รู้ตื้นลึกหนาบาง
พี่แซมพูด
พี่ว่าแซมมี่รู้
เออ
ยังไงแซมมี่ไม่ต้องกลัว
กาสลองกับสองปีบเหมือนอย่างที่เขาชอบเล่นกันอ่ะ
หรอ
คืออันไหนเป็นตัวร้ายนะ
สองปี
อันนี้
สองปีตัวร้าย
ยกปีบ
โอ๊ยกล้าเราอ่ะสองปีบ
เนี่ยอย่างเงี้ย
พูดเลย ค่ะตามนั้นหนูสบายใจแล้วอยากให้ทุกคนรู้
โอเคหนูได้เล่นแล้ว
ใช่ว่าเขาไม่ได้เรียบร้อยนะ
พี่พูดเลยว่าทุกคนดูออกแซมมี่ แซมมี่ไม่ต้องพูด พี่บอกเลยว่าทุกคนรู้นะคะอ่ะงานภรรยาบ้านสุดท้าย
ครับ
เฮียเป็นไงบ้าง
เฮียวินเหรอฮะ ถ้าเฮียวินมาอยู่ในชีวิตจริง ๆ ผมก็คงชอบเพราะว่าเขารวย
อ่ะ ได้อยู่นะได้อยู่นะเพราะเฮียเขาเพิ่งถอยรถมาใหม่พี่ว่าได้อยู่
เอา ก็คือตัวละครเฮียวินเขาจะแบบ take care แบบ
อืม
เขาจะดูแลแบบ แต่ไม่ใช่ถึงขั้นโอขนาดนั้นนะฮะแต่ว่าแบบจะดูแลแบบห่างๆอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเป็นคนจริง ๆ ผมก็คง คนนี้แหละแฟนผม เฮียวินนะ
ไม่ล่ะ ยังไงนะคนนี้อะไรนะลูกดังๆเผื่อไม่ได้ยินอัดไม่ทันคนนี้
เมียผม
สาแก่ สาแก่ใจมาก คนอื่นเขาได้อวย ผัวแล้วเราลองอวยสามีเราซิว่าความดีงามนอกจากเรื่องรวยแล้วเราปฏิบัติสามีเราอย่างไรนอกจากเรื่อง รอยแดงอะไรก็ไม่รู้ ในซีรีส์
ก็ ชอบตรงที่เขาเป็นคนที่ค่อนข้างรุนแรง
เกลียดนะไอ้พวกข้างรัก ไอ้พวกข้างรัก ยังไง
แบบทำอะไรรุนแรงว่ายน้ำนู่นนี่นั่นทำอะไรแบบเต็มที่อะไรอย่างเงี้ยใช่
อ๋อ
ก็สบายใจ
และ แถมยังมี ลายสักอีกผมชอบ
เราได้เห็นอยู่ในกองก็คงได้เห็นว่ามันต้องเพ้นกันใหม่ทุกรอบทุกรอบแสดงว่าเขาก็ต้องถอดเสื้อให้เราเห็นทุกครั้งถูกไหมลูกเฮียเป็นไงบ้างหุ่นจริงๆเฮียแล้วอาจจะมองเราอาจจะมองผ่านเลนไงลองบรรยายแบบว่ามองผ่านตาทิพย์เขาเป็นยังไงบ้าง
คือถ้าแต่ก่อน <laughs> แต่ก่อน พี่บุญจะผอมๆหน่อยปะแต่ว่าตอนนี้เริ่มแบบเล่นกล้ามอะไรเงี้ยเริ่มบึกขึ้นแล้วอะไรเงี้ย ฮะ
ยังไงนะลูกจับ จับบ่อยใช่ไหม
อ๋อก็ไม่เชิงครับแต่ว่า ไม่ใช่แบบอยู่ๆไปจับแต่ว่าแบบเราก็เข้าไปเล่นกันอะไรเงี้ย
ถูกไหมฟู
ครับ
นะคะและนี่แหละค่ะคือความน่ารักของดีว่าคาเฟ่ของเราภริยาของได้แดงค่ะ เชิญเชิญเชิญขอเสียง